พาดหัวข่าววันนี้ฮือฮาสัตว์หน้าตาประหลาด มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง สมพร Channel YouTube เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลถึงกับฮือฮามากๆเลยทีเดียวสำหรับสัตว์รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าตาแปลกๆนี้ นั่นก็คืออึ่งอ่าง นั่นเองโดยสายพันธุ์อึ่งอ่างที่นิยมรับประทานกันนั้นจะเป็นอึ่งเผาอึ่งปากขวด หรืออึ่งโกก หรืออึ่งคางลาย ราคานั้นบอกได้เลยว่าไม่เบาสูงถึงกิโลละ 200 ถึง 250 บาทเลยทีเดียว ด้วยการที่เป็นที่นิยมรับประทานกันมากจึงทำให้อึ่งเผาหรืออึ่งปากขวดนั้นเริ่มหายาก ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับสัตว์นะครับที่หน้าตาแปลกประหลาดนะครับแอดก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเขาว่ากันว่าเป็นอึ่งนะครับที่ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับและถ้าเป็นหน้าฝนใหม่ๆนะครับจะเป็นที่นิยมนะครับสำหรับนะครับชาวอีสานหรือว่าท่านที่รับประทานนะครับที่รับประทานอึ่งนะครับก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยนะครับยังไงก็ตามนะครับนี่ก็เป็นนะครับข่าวสารมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับสำหรับท่านที่หยุดอยู่บ้านนะครับก็สามารถนะครับเปิดช่องแอดนะครับมาดูคลิปต่างๆ มากมายให้ได้ดูกันนะครับทั่วหน้าเลยนะครับ มีข่าวสารหลากหลายนะครับให้ท่านดูไม่เบื่อเลยทีเดียวนะครับในช่วงกักตัวของหลายๆท่านด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่